น้องต้าพาเพลิน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องต้าพาเพลินอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะน้องต้าอยู่ที่ทะเลสาบบ้านหนองเขียวค่ะ พอดีว่าน้องต้าจะมาปั่นจักรยานเล่นกับน้องๆเขานะคะ เดี๋ยวน้องต้าจะพาพี่ๆมาชมกันนะคะว่าหลังจากที่เด็กๆเขาเลิกเรียนแล้ว เขาหากิจกรรมอะไรมาทำกันบ้างนะคะ
นี่ค่ะตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ไปอีกค่ะมือ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ ชิต้าทำอะไรอยู่อ่ะ
มาเที่ยวอ่ะ
มาเที่ยว
เย่เฮก็ได้ไป
เธอจะมาเบ็ดปลาเหรอ อันนี้มันคือลูกอะไรนะ ปะเต้หรือปะยอยแหละ
ชีด้ามาตัวอยู่เนี่ย อาจารย์อยู่ตัวอยู่
ฮะ
โอ้ไปได้สิยัน
สกออะไรนะ
สกอต
สกอปลือเนาะ มะเขือบ้านนะคะ ถ้าแปลตรงตัว โอเค น้องเขาจะเล่นนะดูดูดูฟิว ไม่เห็นแล้วว่ะ โอ้
那边来这这个也是吧？
นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาชม บรรยากาศนะคะ อุ้ยอุ้ยน้องๆเขาเพลินมากเลยอะดูดิ อุ้ยนึกถึงสมัยตอนที่เราเด็กๆอะเราก็ชอบหาเหมือนเด็กๆเขานั่นแหละ อุ้ย โอ้ต้องเดินอ้อมไกลมาก น้องๆเขาปั่นจักรยานนะเราเดินตามค่ะ <laughs> พอดีไม่ได้เอาจักรยานมา นี่ค่ะ โอ้สุดยอดเนี่ย สวยมาก
นี่ค่ะเราก็มาพบเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เด็กเขากำลังหาปลากันอยู่นะคะ ด้วยเขาจะใช้สวิงนะคะ ดูดิ แบบต้องใช้สวิงแล้วแบบหาปลาค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยวิ่งมาอีกคนแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เพื่อนๆให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ มากันหลายคนเลยค่ะ
นี่นะคะ โอ้ มีหรือเปล่า
โอ้จะมีอีก
อุ้ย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 อันนี้ตัวอะไรอะ เนี่ย มือ อันเนื้ออือหรือเปล่า อันนี้เห็นเขาก็กินนะ
เดี๋ยวลืมกันนะทำมาเซ่
อืม
นะโมคินี่ พูดกันคืออะไร
อันแน่ยิ้มมาแต่ไกลพี่ขอดูหน่อยสิจ๊ะ ว้าว เก่งจังอะ
มันคืออะไรอะชิต้า
แบบนี้ แบบนี้ช้าง
โอ้เธอไม่กลัวเหรอ มาเซียน่ะมันมันเหม็นแล้วอ่ะ
我跑那谁呀？
มันตายนานหรือยังวะ
啊，是那个你的呀。
อ๋อ
มือคือจะสมาธิสมาธิก็เลยเสียก็เสียแล้ว คือเรื่องอะไรขับอยู่ได้
อันนี้จะใส่น้ำเอาทำอะไรอะมือ
เอาไว้ให้น้ำ น้ำ เอาไว้ให้ปลา
เหรอ
ใช่
เนี่ยค่ะ
สโคบ้าไม่บก็สกัวเลย ไม่เสียบ้า
โอ้แดดสวยมากเลยนะคะ
อากาศดีดี
ใช่บรรยากาศดีมาก
วิวสวยมากเลย
ใช่วิวสวยมาก แล้วต้องไปยังไงเนี่ย
ก็ไปทางทางนี้ อืม
อือหือ
มันมันจริงแล้ว มันเบียดเด้อ เกือบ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 แย่จอพี่ไอ้ อืม ไป มาเร็วเร็ว มาเร็ว ตัวเสียว พอแล้ว พี่ละ
เออ
มันมา
อุ้ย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  มันได้ปลานะ ปลาตัวน้อยๆ
Ada sakit dia nak oi.
เดือนอะไรเดือนสันดอยอย่างไร จะมาบ้านบ้านมีบ้าน เอาไปกินเลย
กินแล้วก็รุ่นเนี่ยบัวละ จะไปยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
你
รุ่นเนี่ยตอนนี้น้องก็พี่มั้ง
จะได้หรือเปล่า
แล้วก็พี่เลยจุดที่รุ่นเนี่ย เดินมาใช้ยาเซียน
อ่ะเว้ยอ่ะวันนี้ที่ฉันเนาะ
แต่ก็ได้เลยเนี่ย
คิดเลยค่ะ
อันเดียว
ดีแต่เนาะ
เด็กๆหาปลานี่ค่ะปลาที่ได้
โอ้อีคันเด็กอะไรกันเล็บละดู
ปลาตัวเล็กๆอ่ะเธอจะเอาไปแกงยังไงอะชิต้า
ก็จะชิงเอาไว้ไม่ไป
ว่ามันจะกินอะไรตัวนี้เนี่ย
อีคันเด็กอะไรกันเล็กกันกันตายหมดโอเค
โอเค bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย เอาพร้อมกันเลยเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม bye bye